สวัสดีครับพี่น้ำ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่มาถึงนี่เขาโชว์อยู่อันนี้เขาเรียกอะไรนะโม
ลูกจากใช่เขาเรียกเป็นหม่ง
งแบบหัวโมงเนี่ยโมงจากเพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะมีต้องบอกว่าลูกจากลอยแก้วถือว่าเป็นของขึ้นชื่อเลย
ใช่ ค่ะ ใช่
คุณผู้ชมลูกจากลอยแก้วเนี่ยมันทำยากมากนะไอตอนทำลอยแก้วน่ะมันไม่ยากแต่ไอตอนเลือกจากนี่สิ
ใช่ ต้องผ่า
คือถ้าเกิดได้จากที่แข็งจบเลย
ใช่ค่ะ
แล้วผมเคยได้ยินเขาบอกว่ามันดูจากข้างนอกเนี่ยไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
ก็คือต้องผ่าไปเรื่อยๆอันไหนแข็งก็คือทิ้ง
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อันไหนนิ่มก็คือเอามาทำเป็นลอยแก้ว
ใช่เอามาทำลอยแก้วได้
คุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าการผ่าจากเนี่ยมันยากจริงๆมันแข็งแบบโอ้โห
ใช่
นุ่มรสชาติเหมือนลูกตาลลอยแก้วแต่เนื้อสัมผัสเหมือนเนื้อเงาะอย่างนั้นอะ
แต่ถ้าเป็นทานสดก็จะเป็น
พอเรามีทานสดด้วยเหรอขอลอง
ใช่ค่ะจะเป็นกลิ่นของเขาเฉพาะตัวเลยกลิ่นลูกจากเลยอะค่ะ
กลิ่นลูกจากเนี่ยมันหอมเหมือนดอกไม้เนาะ
ใช่
เหมือนดอกไม้แบบกลิ่นอ่อนๆอร่อยอันนี้